ดีพี่น้องมือนี่ลาดาวสีฟาพี่น้องไปเกลือเป็ดเกลือไก่ใช้ยาสบายดีย er Teraz, ดูลูกสบายดีสบายดีเห็นอะไรสบายดีปาลุงเห็นดีดีลูกสบายดีอ่ะสบายดีเห็นนั่นเลลูกสบายดีมือนี่น้องมาน้าสีฟาพี่น้องไปเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ เป็ดทำจากพงสีเอาเองเป็ดก็หิวแห้งแล้วลองจากที่เฮาตื่นมาทุกๆเศร,ร้าเป็ดเบียกเพือนเบียกซานหนึ่งเขง่าหนึ่งน้ำนะอะไรครับก็จะมาเกลือเป็ดเกลือไก่เกลือหมูพี่น้องอล้วเราจังไปเอาไปหาเอาเขามาซีเป็ด กัะไก่แล้วเขาในบ้าน,นไปหารอเอาเฝาถือนังเเตื้านมเคา,างเลยเดซอกเจ้าด้วยค่ะือ,อน,เเนองเลยไข่ชิกกินแล้ว ป,ป,ปีนขึ้นมาที่อ่ามันก็เป็นชีใหม่หมูพันมากลาไายก็กัวลูากา่าไหลก็ูก่ะเก็ตเป็นย่งอยากดูอากพี่ส่งขอหน้าที่นี่หมูพันสองต ดูอาหารผสมกัหพัมอันนี้สิบดไ,ได้กอยน้าอ่ะเป็ดกระยาอ่ะเป็ดกระยิมปีนกลางเพื่อปลาลูกกลางเพื่อ มันจะกดตัวนี้ปิดเมื่อบ่ลูกนี่เฮามีหงสีมีหำเฮาก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พอได้แก้ไขยามสุกเสริญพี่น้องพอได้ขายพอได้ยิงน้องไปเตยอันนี้ร้านสาว ขนะเพือนของฮาก็อยู่ท่ามกลางป่าป่ายางอันนี้ซีเมนต์ต้นยางพาลาต้นยางมาดูมะเาาเพือนฮากยอยู่สวนอันนี้คือที่มาของคำของสื่อซ่องน้องดาวสาวเฮือนสวนเฮือนอยู่สวนที่นอกอยู่กลางสวนเลยมาเาาใช่คนใหญ่เห็นยางผูกใหญ่เห็นนงานนง พ่อใหญ่เปิดน้ำพ่อใหญ่ได้น้ำได้น้ำขึ้นมาแต่คลองอเพื่อนเฮาสวนเฮาก็อยู่ติดกระพองอยู่แคมคองเลยพี่เนาะพ่อใหญ่โดบางนาวต้นบางนาวหน้ากกำลังเป็นดอกเบิดสวงปบสวงหนึ่งอันนี้ต้นบางนาพ่อใหญ่กําลังโดน้ำ หน้าก็กำลังเป็นดอกดอกเต็มเลยน้าวน้าใหญ่พ่้ใหญ่หดส่วน อันนี้กระสิเมน,อเนพอของเฮ้าผู้สางทุกอย่างหายโอ้ย <laughs> ไปดูทอเพิ่นพี่น้องวันี <laughs> <laughs> อยู่ไม่ได้เศ้าแต่ละมือเลาะสวนพดสวนบางนาวก็ลังเป็นดอกสะออนดอกมันเล่งขึ้นน้ำให้หมางมันไ่ ม,มันใหญ่บอ่อีหล่ะมะนนาวใช่ใช้มันนาวได้ลูกใช้มันนาวอุ้ยอยู่ใฉยอยู่ถึงโอ้ย <c oughs> น้าม้าก้ถ้ากับแปงได้ได้ได้ยังมันตายเพาะสตาร์เตอร์ตายซ<ม><ส>ื้อมาเปลี่ยนใหม่น้ามา้าก้าซีดูดขึ้นมาแต่ของได้ได้โวได้ไง ผดสวนของฮาวมะนาวอันนี้สิเป็นมังนาวนอยอยู่ข้างทางข้างเฮือนเลยโดยลูกนี่มังนาวมังนาวกับซีอูข้างเฮือนเขาเลยกำลังเป็นดอก ดอกๆเลยนี่กำลังจ่อหมากจ่อหมากงามๆดอกงามๆดอกเต็มเลยขยายกับหลาน อ้าวปลาน้อยมะนาวอ่ะบาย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 สบายดีโอ้ยีลาสิไปแล้วบายบายฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชยยร์ให้ยีลาดน่เดอ้อลูกมะนาวปิดบ้าพี่บายบายโอ้ยยีลาก็เป็นวัดบายบายน้องไปเตยบายบาย บอกกันคลิปหนาเด้อมะนาว